เอาเลยครับ คู่เอกครับ หนึ่งกอเพชรจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ เสิร์ฟไปข้ามฟรีครับ ไม่สวนหัวลูกแรกเท่านั้นนะไปแล้วลูกเสิร์ฟครับดูเตยครับ ทำยังไงครับโอ้โหเตะเลยเลยครับโอ้โหครับ มาดูครับบางคนก็บอกว่าเตย กำลังไม่พอครับ บางคนบอกว่า หนึ่งนะครับอาจจะกำลังไม่พอมาดูกันครับว่า ตะกร้อนี้อืมจะออกใครครับ คู่นี้ผมโม้สูสีมากครับคู่นี้ครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับเตยเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาแล้วครับ ยังไงครับหนึ่งครับเขียวครับนี่ครับ สดครับ ศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับ ลงไหม เอาเลยครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับสำหรับหนึ่งกอเพชรฟาร์มครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ลูกเสิร์ฟนี้อยู่ที่หนึ่งครับ ไปอีกแล้วครับ เอาครับ โอ้โหครับ สองต่อศูนย์ครับ หนึ่ง กอเพชรได้สองแต้มครับแต่ เอฟ ซี ยังเชียร์อยู่ฝั่งเตยครับตอนนี้ครับ ยังเสมอฝั่งเตยครับ ดูครับซันแบ็กซันแบ็กครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ไอ้ดอกซ้าย
สดจริงครับวันนี้ครับมาสดมากครับ สองต่อศูนย์ ออกครับลูกนี้ครับ ศูนย์ต่อสองครับ โยงครับ โอ้มั่นใจความเหนียวมากครับสำหรับเจ้าเตยครับลูกนี้ครับ สองต่อศูนย์ครับ โอ้โหออกไปสองลูกแล้วครับเจ้าหนึ่งครับ เสิร์ฟออกไปสองลูกแล้วครับ ศูนย์ต่อสองครับเตยซัมติงจะเสิร์ฟครับ มาแล้วครับ งามมากครับลูกนี้ครับ โอ้โห เสิร์ฟดีจริงครับลูกนี้ครับสุดเลยครับ หนึ่งต่อสองครับเตยจะได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาที่เดิมครับ โอ้โหลูกนี้ครับ หนึ่งเตะไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สองเท่ากันครับ เอฟ ซี ครับ สองต่อสองครับ เตยจะเสิร์ฟครับ ตัดมา โอ้ยลูกนี้ครับเตะสวยงามมากครับลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียแล้วเสียไปเสียแล้วเสียไป
สองต่อสองครับ ดูเตยทำครับลูกนี้ครับ โอ้โห โดดสูงมากเลยเตยซัมติงครับลูกนี้ครับ สองต่อสองครับ ยอด ดีมากครับลูกนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โจ้โจ้โจ้
สองเท่ากันครับ ไม่ข้ามครับ
ดีนะหนึ่งดีนะเด้อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ให้จับดูเฉยๆเล่นในการรับละเอียดที่แล้ว
สองต่อสองครับ เตยจะได้เสิร์ฟครับ โอ้เตยครับ โอ้โห เขียวไม่ได้เลยนะครับเขียวนี่โดนเกี่ยวเลยครับ เอฟ ซี ครับ สามต่อสองไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับสกอร์ ดูคนครับ สามต่อสองครับ เตะแล้วครับ เตะแล้วครับลูกนี้ครับ สองต่อสามครับตอนตอนนี้ครับ สามเท่ากันครับ เอฟซี
เออใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวอร์มไปซ้อมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ครับ สามเท่ากันแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับสกอร์ตอนนี้ครับ เตะแล้วครับ เตะแล้วครับลูกนี้ครับ ฟอร์มสดทั้งคู่ครับ
โอ้ยเขาลอง
สามต่อสามครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ ดีครับลูกนี้
ดีป่ะป้าจ๊ะ
ผมไปเห็นกันบังคนนี้ เพราะรับรับแขน สี่ต่อสามครับสี่ต่อสามครับเตยจะเสิร์ฟครับ ไล่แล้วครับขาขวาครับ โอ้โห สามต่อสี่ครับ ไปแล้วครับ เอาเลยเว้ย สี่เท่ากันครับ เอฟ ซี ครับ
แต้มแต้มช้าๆคิดไปเรื่อยคิดไปไม่ต้องคิดยังไงคิดไปเรื่อยคิดไปนั่นเสือไปนั่นคิดไปนั่นดีมากเลย เกมรับเขาดีกว่าอยู่แล้ว
สี่เท่ากันครับ ดีครับลูกนี้ครับ สกอร์ครับ four all สี่ต่อสี่ครับ เตยจะเสิร์ฟครับ มาแล้วครับขา ซ้ายนี่แหละครับ ดีครับลูกนี้ครับ
มือหมอมือหมอใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สี่เท่ากันครับ เสิร์ฟไปแล้วครับ ดีครับลูกนี้ครับ
ดีตามไปพอ
สี่ต่อสี่ครับ
เนี่ย
โอ้ยฟาวครับตรงนี้ครับ ฟาวฟาวเซไปใส่เน็ต ตัวเซไปตามเน็ต ห้าต่อสี่ครับ เอฟ ซี ครับสกอร์ ห้าต่อสี่ครับสกอร์ครับฝ่ายโก้ ขวาครับ ดีครับ
ตามสายตาของบ่เฝ้า
สี่ต่อห้าครับ ปาดเตยกับเตะหน้าตรงเลยนะลูกนี้ครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ถอดเสื้อแล้วครับเอามา
เป็นมีผ่านอะไร
ถอดเสื้อสู้แล้วครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้สูสีมากครับตะกร้อคู่นี้ครับโอ้ยไล่มาครับตรงเอาไงหนึ่งครับ แก้หัวหรือไงเตะเลยครับเตะเลยครับโอ้สุดยอดมากครับ โอ้โหครับ สดจริงครับ
เยี่ยมหนึ่งเยี่ยมมาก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 
โอ้โหครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สี่ต่อห้าครับ โอ้ย เส้นแล้วลูกนี้ครับ โอ้โห โอ้โหครับหลงเลยครับเตยซัมติงครับ
เยี่ยมมากดูเยี่ยมมากหนึ่งเยี่ยมมาก
โอ้ลูกนี้สุดยอดมากครับ
หลงครับหลง
ตกใส่เส้นพอดีครับ
ลงลูกลง
ห้าเท่ากันครับฝ่ายอ ห้าเท่ากันครับ เอฟ ซี ครับ ไปแล้วขาขวาครับ เอาโอ้โหลูกนี้ครับ
หลายลูกเสือเราทำงานแล้วนะ ลูกเสือเราทำงานแล้วทีนี้ละเอียดล็อกแค่นั้นเอง ล็อก
ฝ่ายอห้าต่อห้าครับ เอฟ ซี ครับ ดีครับลูกนี้ครับ
เยี่ยมหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมนั้นหนึ่งนะเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย เยี่ยมอะไรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ห้าต่อห้าครับ เอฟ ซี ครับ ลูกนี้ครับเสิร์ฟออกครับ ห้าต่อห้าครับเตยจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟสั้นๆไม่ข้ามครับ หนึ่งจะเสิร์ฟครับห้าเท่ากันนะฝ่ายออก ขวาขวาขวา โอ้โห ลูกนี้ครับ ฉลาดมากครับเตยครับลูกนี้ครับ ห้าเท่ากันครับ โอ้โหหลังเท้างามมากครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ ยังจะเกี่ยวอีกครับเตยครับ ห้าเท่ากันครับ โอ้โห สดจริงครับ ห้าเท่ากันครับ งามมากครับลูกนี้ครับ โอ้หนึ่งนี่มีลูกทำเยอะเลยครับตอนนี้ครับโอ้โหมามีเขียวช่วยได้นี่ถือว่าดีมากเลยนะ สำหรับลูก ทำของตะกร้อเดี่ยวนะมีเสีย โอ้โหลูกนี้ ยกไม่ได้แล้วนะจะเตยเมื่อกี้ ฝ่ายออกห้าต่อห้าครับ
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนชัดเจนลงหน้าลงหน้าชัดเจน ใครบอกออกบ้าวะ โอ้ก็ดีหลายมาก
กรรมการก็บอกกันเลย ก่อนต้องฟังฟัง แจ็คแล้ว
ก็ดีหลาย
สรุปแต่ก็ลงนะครับเอฟซีครับหนึ่งจะได้เสิร์ฟครับ ห้าเท่ากันครับ ห้าเท่ากันครับฝ่ายโอ้โอ้สกอร์นี้นานแล้วนะ
เอาเข้าไป
โอ้โหโดนแง่งครับลูกนี้ครับเกี่ยวได้งามมากครับลูกนี้ครับ โอ้แก้ไขไม่ได้เลยนะครับโอ้โหลูกทำนี่ครับ เกี่ยวเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่ละคนนะครับ เตยขึ้นนำหนึ่งแต้มครับเป็นหกต่อห้าครับตอนนี้ครับ หกต่อห้าครับ เอฟ ซี ครับ ดีครับลูกนี้ครับ
นี่ได้ผ่านชนะใช่ไหม
สกอร์ห้าต่อหกครับ หนึ่งจะได้เสิร์ฟครับ ป้าลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับได้ไหนวะ โอ้โหลูกนี้ครับลื่นครับ เสิร์ฟอย่างดีเลยครับลูกนี้ครับโอ้สุดยอดมากครับ โอ้เตยแก้ไขเลยนะครับเป็นเสียครับลูกนี้ครับ ลูกเสิร์ฟครับ หกต่อห้าครับ หยอดครับ ดีครับลูกนี้ครับ ห้าต่อหกครับ ซ้ายครับ เต็มเต็มเลยลูกนี้ โอ้โห หกต่อห้าครับ หยอดครับ ดีครับลูกนี้ครับ ห้าต่อหกครับ ออกครับลูกนี้ออก ออกครับ
นี่อย่างวะ
หกต่อห้าครับ six five หยอดครับ เสียครับลูกนี้ครับเสียครับลูกนี้สุดยอดมากครับ
เกี่ยวหนูเกี่ยวอะไรดอกไอ้เกี่ยวอะไรเขาเกี่ยวได้
สุดยอดมากครับลูกนี้ครับ
เสือคนโบราณเลยเอา
ห้าต่อหกครับ ดีครับลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ โอ้โหเจอเตยเตะครับลูกนี้ครับ หกต่อห้าครับ ยังเสิร์ฟสั้นอยู่นะครับ ดีครับลูกนี้ครับ ห้าต่อหกครับ
ดีเลยดีเลยหนึ่ง
ดีครับลูกนี้ครับ
ดีมาก
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ หกต่อห้าครับ เสิร์ฟดีมาก เสิร์ฟดีมากเลยครับลูกนี้ครับ อ๋อลูกนี้ครับ มันมาหลังครับมาเส้นหลังเลยครับเจ็ด
เปลี่ยนเปลี่ยน
ต่อห้าครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนข้างครับเอฟซีครับ เตยจะได้เสิร์ฟครับ เจ็ดต่อห้าครับ ดีครับลูกนี้ครับ ห้าต่อเจ็ดครับ ดีครับลูกนี้ครับได้แต้มครับ หกต่อเจ็ดครับ หกต่อเจ็ดครับ ซ้ายครับ เตะหนีเองครับเตยครับ โอ้โหจะเตะบิดไปขาซ้ายครับ โอ้ถ้าเตะตามทางไปหาขาขวาเชือกหนึ่งนี้ก็ลงอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ลูกนี้มันผิดเหลี่ยมนิดเดียวครับ เอฟ ซี ครับโดนปลายเท้าครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับ seven all ไปแล้วครับ โอ้โหดีมากครับลูกนี้ครับ ความฟิตนี่ไม่เป็นรองกันเลยนะครับ เจ็ดเท่ากันครับสกอร์ครับ เตยจะได้เสิร์ฟครับ seven all seven all เจ็ดต่อเจ็ดครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับสกอร์ครับ seven o ซ้ายครับ หมดแล้วจะเตยครับหมดแล้วครับเอาแล้วแปดต่อเจ็ดแล้วเจ้าหนึ่งครับ ขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โห แปดต่อเจ็ดนะครับ เจ้าหนึ่งจะเสิร์ฟครับ โอ้เตะออกอีกแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดแล้วครับแต้มครับ เก้าต่อหกแล้วเอฟซีเอาเก้าต่อเจ็ดครับเอฟซีครับ ข้ามมาไม่เจ็ด เจ็ดต่อเก้าครับ สดมากครับ ต่อเจ็ดครับเอฟซีครับ สิบต่อเจ็ดครับ สุดยอดครับโอ้โหมาถูกเวลาครับลูกเสิร์ฟครับ เป็นรองแล้วตอนนี้ครับ เลยครับเป็นรองสามแต้มเข้าไปแล้วครับเอฟซีครับ โอ้เสียห้าแต้มเลยครับเตยครับ สิบต่อเจ็ดครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้สองลูกซ้อนเลยครับ โอ้โห เอาละครับหักปากกาเซียนแน่ครับถ้าเจ้าหนึ่งชนะครับ ตอนนี้ขึ้นนำไปสี่แต้มไปแล้วครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ eleven seven หนึ่งจะเสิร์ฟครับ สายสุดๆครับ ไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดเจ็ดครับ ตีครับลูกนี้ครับสิบสองครับ สิบสองแล้วครับ ลูกเดียวแล้วครับ ครับลูกเดียวเกมครับหนึ่งก่อเพชรครับ จะได้เสิร์ฟ สิบสองต่อเจ็ดครับแต้มโอ้โหห่างกันมากเลยนะครับ เดียวเกม ชนะครับสิบสามต่อเจ็ดแต้มครับ สุดยอดมากครับเจ้าหนึ่งครับนี่ครับสุดยอดมากครับ